ชีวิตที่มีระเบียบ คือชีวิตที่มีมาตรฐานชีวิตที่ไม่มีระเบียบ คือชีวิตที่ไม่มีมาตรฐาน ชีวิตที่ร้าวฉานเพราะมาตรฐาน ไม่มีสีลังโลเกอนุตตรัง ศีลเป็นเยี่ยม ในโลก ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นมีแด่คณะศรัทธาญาติโยมผู้ฟังญาติโยมก็จะได้ฟังธรรมะ ข้อคิดคติธรรมรายการธรรมะรักษาใจ ศีลเป็นสะพานทานเป็นเสบียง ภาวนาเป็นตะเกียงสู่หนทาง ดับทุกข์ธรรมะของพระพุทธเจ้า ดับทุกข์ได้ชี้ทางออกบอกทางถูกอาตมาภาพพระลูกพระหลานก็จะได้ ทำหน้าที่ของพระ ให้ธรรมะ หลักในการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันญาติโยมก็ ทำหน้าที่ของเจ้าพุทธศึกษาตั้งใจฟังตั้งใจจำ เมื่อ ฟังจำแล้วก็เอาไปประพฤติไป ปฏิบัติ สุสุสังละปเตปัญญัง ฟังได้ดีย่อมได้ปัญญาวันนี้ก็จะได้ ให้หลักในการดำเนินชีวิตมงคล38วันนี้มงคลที่9การที่ เรามีวินัยหรือระเบียบ กฎเกณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นทาง โลกก็คือกฎหมายถ้าทางธรรมก็คือ ศีลห้า ฐานของมนุษย์เรากว่าเราจะมาเป็นมนุษย์ก็ต้อง รักษาศีลห้าเราก็ต้อง มีศีลมีธรรม มี ระเบียบวินัยถ้าเราผิดกฎหมาย กฎหมายในทางโลกก็อยู่ในคุกใน ตาราง ถ้าเราผิด ศีลธรรมคุณงามความดีก็ทำให้เราเศร้าหมองหรือกฎแห่งกรรม ทุกคนนี้ต้องมีระเบียบวินัยดูคนที่ประสบความสำเร็จ ล้วนแต่บริหารชีวิตอย่างมีปัญญาไม่ว่าจะเป็น นักเรียนเป็นครูบาอาจารย์บริหารตั้งแต่เช้าตื่นตั้งแต่ตีสี่ตื่นตั้งแต่ตีห้า บริหารตนเองอาบน้ำ ทำหน้าที่ การทำงานหรือพ่อค้าแม่ขายบริหารชีวิตของเราเป็นคนที่มีระเบียบวินัยต่อ ตนเอง ดูแลสุขภาพร่างกายของเรา ทำจิตใจของเราให้ ใสสะอาด ไม่ ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปเรามีความเสมอต้นเสมอปลายหรือเรียกว่า กิจวัตรเราเคยทำยังไง ไปทำงานถ้าเราไปสายก็ผิดระเบียบวินัยแล้วญาติโยมผู้ฟังหรือเป็นพ่อค้าแม่ขาย นู่นเขาขายตั้งแต่ตี 4 ตี 5แต่เราไป 9 โมงนอนตื่นสายเราบริหารชีวิต ล้มเหลว คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา หรือผู้ที่เป็นยอดคนหรือผู้ที่ ทำหน้าที่การงาน ล้วนแต่มีวินัยต่อตนเองกว่าจะประสบ ความสำเร็จ เราก็ ทำหน้าที่ของเราให้ดีวินัยนี้เป็นกฎเกณฑ์ เป็นระเบียบของสังคมให้เราอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ชุมชนของเราก็ ต้องอาศัย ระเบียบวินัยทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกก็คือ กฎหมายทางธรรมก็คือคุณธรรมจริยธรรม วัตถุประสงค์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง บัญญัติวินัย เพื่อรองรับ ความตั้งอยู่ดีของหมู่สงฆ์ เพื่อข่มบุคคลผู้ เก้อยาก เพื่อความสุขความสำราญแห่งหมู่สงฆ์เพื่อความสุขสำราญแห่ง พระภิกษุสงฆ์ผู้มีศีลเป็นที่รักเพื่อ ป้องกันอาสวะกิเลสอันจะเกิดขึ้นในปัจจุบันเพื่อป้องกันอาสวะกิเลสอันจะเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ ยังไม่เลื่อมใส เพื่อความเลื่อมใส ยิ่งขึ้นของชุมชนผู้ที่เลื่อมใสแล้วเพื่อความดำรงตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม เพื่ออนุเคราะห์พระวินัย เป็นการ สืบอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานนั้นแล้วแต่ ตัวแทนของศาสดาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือพระธรรมกับ วินัยก็คือหลักธรรม คำสั่งสอน ให้ ญาติโยมผู้ฟังนี้บริหารชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทางโลกและทางธรรมกฎหมายเราก็เคารพมีกฎเกณฑ์ที่ สังคมชุมชน ให้การยอมรับถ้าเรา ผิดกฎหมายก็ทำให้เราเสื่อมเสียทำให้เรานี้ ไม่มีความเจริญไม่มีความ ก้าวหน้า ดัง นักปราชญ์ ว่าไว้ ดาบคมที่ ไร้ฝัก ลูกระเบิดที่ไม่มีสลักนิรภัยย่อมเกิดโทษแก่ เจ้าของได้ง่ายฉันใด ความรู้และความสามารถถ้าไม่มีวินัยกำกับแล้ว ก็จะมีโทษแก่ผู้เป็นเจ้าของ ได้ฉะนั้น ช่างดาบทำฝักดาบไว้กันอันตราย ช่างทำระเบิดก็ทำสลักนิรภัยไว้เช่นกันดังนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนพุทธศาสนิกชน ให้เป็นคนฉลาดรู้ฉลาดทำ จึงทรงสั่ง สำทับด้วย ต้องมีวินัย วินัยระเบียบชีวิตที่มีระเบียบคือชีวิตที่มีมาตรฐานชีวิตที่ ไม่มีระเบียบคือชีวิตที่ไม่มีมาตรฐานชีวิตที่ร้าวฉานเพราะมาตรฐานไม่มี เรามีศีลมีธรรมมีระเบียบวินัยไปที่ไหนก็มีแต่ คนไว้ใจไปที่ไหนมีแต่ คนยกย่องไปที่ไหนก็มีแต่คนเชื่อถือ ถ้าหลักในทางพระพุทธศาสนาทางธรรมเรียกว่า สีลังโลเกอนุตตรังศีลเป็นเยี่ยมในโลก ระเบียบวินัยหรือปกติกายวาจา ศีลแปลว่าปกติกายวาจา ศีลข้อที่หนึ่งก็คือประกันชีวิต เราไม่ไปทำร้ายไม่ไปเบียดเบียนกับ บุคคลหรือสัตว์ ที่มีชีวิต ถ้าคนไหนที่ ชอบทำร้ายเบียดเบียนฆ่าสัตว์อายุสั้น เดี๋ยวก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวก็ ตายโดย อุบัติเหตุบ้างดีไม่ดี เมื่อ ก่อนตายทำนี้จิตเศร้าหมอง ไม่มีความสบายใจไม่มีความสบายใจเดี๋ยวเป็นโรคต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันไม่ว่าจะเป็นโรคไมเกรน เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคนที่ชอบเบียดเบียนสัตว์อันนี้ในหลักทางพระพุทธศาสนาสอนเรื่องกรรมอยู่แล้วญาติโยมผู้ฟัง กรรมก็คือการกระทำกรรมุนาวตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ในพระไตรปิฎกสุภมนพได้ทูลถามทำไม คนเราถึงมี โรคภัยไข้เจ็บพระพุทธเจ้าดูก่อนสุภมนพ คนที่ชอบเบียดเบียนชอบฆ่าสัตว์ทำร้ายชีวิตของผู้อื่นจะทำให้อายุสั้นและก็มี โรคภัยไข้เจ็บ ประกันข้อที่หนึ่งก็คือประกันชีวิตของเรา ต้องมีความ เมตตามีความรักมีความ ปรารถนาดีเรามีความรักต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันต่อสัตว์โลกเมตตาก็ต้องมีปัญญาญาติโยมผู้ฟัง ถ้าเราเมตตาเกินไปคนก็ไม่เกรงใจเราอีกหรือเราไปสนับสนุนโจรหรือสนับสนุนคนที่ ไม่ดีเราก็ต้องมีปัญญากำกับ ต้อง รู้จักแยกแยะต้องรู้จักวิเคราะห์เมตตา อย่าให้เลยขอบเขต ในมงคลชีวิตถ้าท่านมีเมตตาจิตท่านจะมีญาติมิตรทั่วบ้านแต่ถ้าเรามีเมตตาจนเกินงาม เราจะพบกับความเดือดร้อนมีสติมีปัญญาเพราะ หลักในทางพระพุทธศาสนาสอนให้เรานี้ มีปัญญามีความรักมีความปรารถนาดี อยู่ใกล้แล้ว เย็นอยู่ใกล้แล้วมีความ สุขมีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนประกัน ชีวิตสองก็คือประกัน ทรัพย์สินเราไม่ไปอยากได้ของของเขา ลองคิดดูถ้าเรามา เขามาเอาทรัพย์สินเงินทองมาขโมยของเราเราจะคิดยังไง ก็ต่างคนก็ต่าง ห่วงของเราทั้งนั้น เราก็ต้องอย่าไปลักอย่าไปจี้อย่าไปเอาของของเขาที่เขาไม่ อนุญาตหรือเราไปทำไม่ดีไป ไม่ จริงใจ เราไปคดไปเลี้ยวไม่ซื่อสัตย์ ทำให้เรานี้ขาดความเชื่อถือ ทำให้เรานี้ ไม่มีบารมี ไปที่ไหนเขาก็ไม่ยำเกรงไปที่ไหนเขาก็ มีแต่ หวาดระแวง มีแต่สิ่งที่ไม่ดี ต้อง สร้างความเชื่อถือเราไม่ไปลักไม่ไปขโมยไม่ มือยาวหรือไป อยากได้ของคนอื่นไปวิ่งตามกิเลสของตนเองไปอยากได้ที่ไม่ใช่ของของเราก็เป็นบาปเป็นอกุศลไม่ดีญาติโยมผู้ฟัง เราก็รู้จักพิจารณาถ้าเราผิด กฎหมายเหมือนเราไปขโมยของของเขาขโมยโทรศัพท์หรือ ขโมยเงินหรือเอาของของเขาไปอยากได้รถของเขาอะไรของเขาถ้ากฎหมายบ้านเมืองก็ติดคุกติดตาราง หรือถ้า ทางธรรมก็กฎแห่งกรรมทำให้เราเศร้าหมองอีกเป็นกรรมตามติดทั้งภพนี้ทั้ง ภพหน้ากฎแห่งกรรมมีจริงแน่นอน ในหลักทางพระพุทธศาสนา ฟ้ามีตาญาติโยมดูหนังดูละครก็ย้อนมองดูตนเองไม่วันนี้ก็วันหน้า อาจจะส่งผลในปัจจุบันหรืออาจจะส่งผลในอนาคต แต่กฎแห่งกรรม ทำหน้าที่ตลอด24ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ทำหน้าที่ตลอดฟ้ามีตาเราก็ เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมอย่าประมาทในชีวิตอย่าประมาทใน วัย ในหลักทางพระพุทธศาสนา ให้เรานี้ ละชั่วทำความดีทำจิตใจให้ ผ่องใส ศีลสมาธิปัญญาหรือมีระเบียบวินัยถ้าของพระ227ของพระ ภิกษุณีนี้311ของสามเณรนี่ศีล10ถ้า ญาติโยมที่รักษาศีล8ในวันอุโบสถวันพระศีล8ญาติโยมผู้ฟัง อาจจะ มีศีล วันไหนเต็มศีล5วันไหนไม่เต็มศีล5แต่ถ้าเราขาดศีลข้อใดข้อหนึ่งก็ให้เรานี้มี สติปัญญามันพิจารณามี หิริโอตตัปปะญาติโยมผู้ฟัง ก็คือ มีความ ละอายมีความเกรงกลัวต่อบาป ธรรมคุ้มครองโลก ศีลส่งทำให้สูง ศีลปรุงทำให้สวยศีลนำทำให้รวยศีลช่วย ทำให้รอดศีลเป็นเยี่ยมในโลกศีลเป็นสะพาน สะพานไปสู่สุคติ สีเลนะสุขติงยันติไปสู่สุคติไปเป็นมนุษย์เป็นเทวดาสีเลนะโภคสัมปทา ศีลนำพาให้ มีโภคทรัพย์มีทรัพย์สินเงินทองสีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลนำพาให้สู่ความสงบไปสู่นิพพานดังนั้นเรา จงรักษาศีล มี ศีลธรรมคุณงามความดีให้กับตนเอง เราไม่ไปขโมยไม่ไปลักไม่ไปจี้ไม่ไปอยากได้ของของเขา ประกันทรัพย์สินส่วนข้อที่3ก็คือประกัน ครอบครัวอย่าไปมี กิ๊กอย่าไปผิดลูกผิดเมียอย่าไปตามใจกิเลสของตนเองดูแล้ว เห็นแล้วเกิดกามราคะอยากสัมผัสอยากตัณหา มี รักใคร่ปรารถนาอยากให้เขามา ร่วมเสพกามแต่ ไปผิดลูกผิดเมียทำให้ มี ผิดศีลธรรมดีไม่ดีติดคุกติดตารางมีชู้มีอะไรบางทีบางครั้งก็ ฆ่ากันตาย บ้านเมืองหรือครอบครัว อยู่กันแบบหวาดระแวง ลูกหลานลูกของเราก็มีปัญหากับชีวิตครอบครัวแตกแยกนโมแตกสะไปทั่วทิศทั่วแดน ปัญหาครอบครัวปัญหาสังคม เพราะเราขาดความอบอุ่น ต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานชุมชนสังคมเรารักเดียวใจเดียวมี สัจจะมีความจริงใจต่อกันรู้จักข่มใจ บางทีบางครั้งเราก็ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเป็นเรื่องธรรมดาทั้งทางโลกทางธรรมญาติโยม อาจจะวันนี้จะเทศถูกใจวันนี้เทศไม่ถูกใจวันหน้าอาจจะ มีอะไรดีๆมาถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างโลกมนุษย์มีอะไรตั้งเยอะแยะ มีสติปัญญาไม่มีใครสมบูรณ์แบบแต่ เราก็ต้อง พิจารณามี ความอดทนอดกลั้นอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยให้กำลังใจกับญาติโยมผู้ฟังที่ได้หมุนคลื่นมหาชนคนลำปลายมาศ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ มีสติมีปัญญาน้อมนำ พัฒนาจิตใจ จะปลูกก็ต้องเตรียมดินจะกินก็ต้องเตรียมอาหารจะพัฒนาก็ต้องพัฒนาที่ จิตใจรักเดียวใจเดียวอย่าเป็นคนที่ เลาะและเป็นคนที่ ไม่ จริงใจต่อหน้า ลับหลังนี้ไปอีกอย่างไม่ดีประกันครอบครัว อย่าไปผิดลูกผิดเมียให้ความสำคัญให้ความเคารพให้ความเกรงใจ ให้เกียรติซึ่งกันและกันมีศรัทธาเท่ากันมีปัญญาเท่ากัน รู้จักการให้การเสียสละ มีอะไรก็คุยกันบางทีบางครั้ง อยู่กันในครอบครัวไม่เคยคุยกัน ไม่เคยทานข้าวด้วยกันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาต่างคนก็ต่าง หาเงินหาทองไม่มีเวลา จะคุยกันปรึกษาหารือกันมีอะไรก็คุยกันทั้งทางโลกทางธรรม ไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้า ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนก็แล้วแต่ถ้า เราไปพูดโดยไม่รู้การไม่รู้เวลาไม่รู้สถานที่ เรื่องภายในครอบครัวเอาไปพูดหรือเรื่องในองค์กรเรื่องไม่ดี ไปเผากัน ทำก็ มีแต่สิ่งที่ ไม่ดีทั้งนั้น เหมือน กอไผ่ที่ มี ลูกหลานบารมีอะไรครอบคลุมมาเยอะแต่ คนข้างใน เอาไปพูดต่างๆนานาก็ทำให้เละตุ้มเละนโมแตกสะอีกไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้าองค์กรไหนก็แล้วแต่อันนี้ก็ให้ ญาติโยมมีสติปัญญามีอะไรก็คุยกันภายใน ยกเว้นหนักจริงๆอะไรก็กันก็ค่อย มีวิธีการรักกันสมัครสมานคุยกันด้วย เหตุด้วยผลอย่า สร้างความขัดแย้งมีอะไรก็คุยกันมนุษย์เป็นผู้ ประเสริฐที่สุดแล้วเรามีโอกาสได้ให้ทานมีโอกาสได้รักษาศีลมีโอกาสได้ เจริญจิตเจริญปัญญา คุยกันด้วยหลักด้วยเหตุผลรู้จักแยกแยะรู้จักวิเคราะห์ มี บางทีบางครั้งมากระทบเราก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันสามีภรรยาหรือ ในองค์กรไหนก็แล้วแต่เราทุติยัมปิตติยัมปิให้โอกาส แม้ครั้งที่หนึ่งแม้ครั้งที่สอง องคุลิมานฆ่าคน999คน พระพุทธเจ้า ยัง ให้โอกาสได้ฟังธรรมกลับตัวกลับใจกลับร้ายให้เป็นดีเป็นพระอรหันต์มีความตั้งใจ คนเราก็เหมือนกันก็ต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันอย่าไปยึดติดสิ่งที่ผิดๆเราจะไปจับแต่ผิดแต่สิ่งที่ผิดมาแล้ว เริ่มต้นชีวิตใหม่ในหลักทางพระพุทธศาสนาสอนให้เรานี้อยู่กับ ปัจจุบันละชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสทำปัจจุบันให้ดี ตอนนี้เวลานี้ญาติโยมได้บุญได้กุศลแล้ว อยู่กับปัจจุบันได้ฟังธรรมะรายการธรรมะรักษาใจ อาตมาภาพพระลูกพระหลาน ได้ทำหน้าที่ตั้งใจเทศโยมก็ตั้งใจฟัง มีสติปัญญาทุกคนนี้มีหน้าที่บทบาทภารกิจไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของสามีภรรยา หน้าที่ของแม่หน้าที่ของลูกทุกคนนี้ทำหน้าที่หรือกำลังขับรถก็ดี กำลังเดินทางไปที่ทำงานกำลังขายของก็ดีขอให้ซื้อง่ายขายคล่องอย่าไปจริงจังอะไรชีวิตมาก เดี๋ยวก็ผ่านไปวันนี้ อาจจะเจริญรุ่งเรืองวันพรุ่งนี้อาจจะขายไม่ดี อย่าไปท้ออย่าไปแท้ให้กำลังใจกับญาติโยมผู้ฟัง มีกำลังใจในการ ดำเนินชีวิตอย่าไปจริงจังอะไรมากธรรมะของพระพุทธเจ้า ดับทุกข์สอนให้ ปล่อยวางสอนให้รู้สัจธรรมความเป็นจริงรู้ทั้งทางโลกรู้ทั้งทางธรรมรู้ทั้ง ตาญาณพิจารณากฎของไตรลักษณ์ว่าสมมุติอุปโลกเหมือนอาตมาภาพสมมุติว่าเป็นพระ พระ ทำหน้าที่รักษาศีลรักษาระเบียบวินัยไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไปเดินทางสายกลางโลกมนุษย์มีอะไรตั้งเยอะแยะดูหนังดูละครก็ ย้อนมองดูตนเองมีสติปัญญาบริโภคข่าวสารก็ มี โยนิโสมนสิการรู้จักแยกแยะข่าวจริงก็มีข่าวลวงก็มีเราก็ พิจารณา มีปัญญาในการดำเนินชีวิต ให้เรานี้ อยู่ในฐานของศีลธรรมคุณงามความดี ความรู้ทำให้คนมีอำนาจมีความรู้แต่ไม่มีศีลธรรมคุณงามความดีก็ สอบตกไม่ผ่าน ไม่เป็นบัณฑิตที่แท้จริง ต้องมีดวงตาทั้งสองข้าง มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความกตัญญูรู้คุณรู้กาลรู้เวลารู้สถานที่คิดดีพูดดีทำดี มีแต่คนนิยมชมชอบ ให้เรานี้ มีหลักประกันของตนเองก็คือ ศีล ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ประกันครอบครัวนี้อยู่ข้อที่3ประกันสังคมอยู่ข้อที่4ก็คือ คำพูดของเราก่อนเราพูดเราเป็นนายแต่พอเราพูดออกไปแล้ว คำพูดของเรานี้ เป็นนายเรา สุนทรภู่ได้ว่าไว้ถึงบางพูดพูดดีมีศีลสัตย์มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตแม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะ พูดจา พูด ถูกการถูกเวลาถูกสถานที่ บางคนนี่ปากไวญาติโยมผู้ฟัง ปากไวปากไปก่อนความคิดแล้วแต่พอพูดออกไปแล้วคำพูดดาบนี้คืน สนอง ต้องรู้จัก โยนิโสมนสิการรู้จักแยกแยะในหลักทางพระพุทธศาสนานิสมะกรณังสโย ใคร่ครวญก่อน แล้วค่อยทำดีกว่า ใคร่ครวญก่อนแล้วค่อย พูด ก่อนเราพูดเราเป็นนายเน้นหน่อยวันนี้ถ้า พูดออกไปแล้วคำพูดของเราเป็นนายเรา อย่าพูดทุกอย่าง ที่คิด เราก็ต้อง มีสติมี ปัญญาประกันสังคม ไม่พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อ วาจาสุภาษิตเป็นมงคลอันสูงสุดบางคนประสบความสำเร็จ ไปเป็นพิธีกรไปเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ อันนี้ก็คือ ศีลข้อที่สี่ พูดดี มีใจเกินกว่าครึ่งบางคนนี่ทุกข์มาก พอได้ฟังแล้วเกิด กำลังใจจากคนที่เจ็บป่วยหรือจากคนที่ท้อแท้ท้อถอยในชีวิต พูดให้กำลังใจ พูดเสริมแรงพูดให้เกียรติอย่าไปพูดยกตนข่มท่าน เราก็มีสติปัญญาในการพูดจาภาษาดอกไม้พูดด้วยจิตอนุเคราะห์ พูดด้วยจิตเมตตาและก็พูดแต่คำจริง อันนี้ หลักในทางพระพุทธศาสนา ข้อสุดท้ายก็คือ การที่เราไม่ดื่มสุราหรืออบายมุขทางแห่งความเสื่อม ทางแห่งความเสื่อมก็คืออบายมุขผีที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหารผีที่สองชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักครอบครัว ผีที่สามชอบการละเล่นไม่เว้นบาขับละครโขนผีที่สี่ชอบคบกับคนชั่วมั่วกับโจรนี้ไม่พ้นอาญาตราแผ่นดินผีที่ห้าชอบเล่นหวยเล่นไฮโลเล่นดัมมี่เล่นป๊อกเด้ง ผีที่ 6ชอบเกียจคร้าน มี6ผี การดื่มสุรา ทำให้สติปัญญาของเรานี้ ขาด บางทีบางครั้งถ้าเราไปดื่มมากก็ทำให้ร่างกายของเรานี้ ทรุด ทำให้เรานี้เพลีย ก็ มีสติปัญญาประกัน สุขภาพของเรารักตนเองเสมอไม่มีเราก็ต้องรักตนเอง น้อมนำพัฒนาจิตใจวันนี้ได้ มงคล ข้อที่9การที่เรามีวินัยในตนเอง มีศีล คนเราก็อยู่ที่วินัยการที่เรา เคารพ มีความรักตนเองบริหารชีวิตอย่างมีปัญญา เราก็จะมีความเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่เราก็ต้อง มีระเบียบวินัยถ้าบ้านเมืองของเราก็ กฎหมายแต่เราผิดกฎหมายก็เห็นอยู่ในคุกในตารางหรือออกข่าวเยอะแยะที่ผิดกฎหมายแต่ถ้าเราผิดศีลธรรมคุณงามความดี ไปทำไม่ดีก็ผิดศีลทำให้เรานี้ มีความเศร้าหมองไม่เจริญมีแต่ กรรมไม่ดี เราก็น้อมนำพัฒนาจิตใจ อานิสงส์ ของการรักษาศีลหรือเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเป็น ทางแห่งโภคทรัพย์ ทำให้ชีวิตอยู่ด้วย ความเจริญรุ่งเรืองไม่ต้องหวาดระแวงใครจะมาปองร้ายทำให้มีกิตติสัตโธชื่อเสียงพุ่งกระจรกระจาย ย่อมแกล้วกล้าอาถรรพ์และไม่ หลงสติมีความจำดีตายแล้วไปสู่สุคติไปสู่สถานที่ดี วันนี้ก็ได้ข้อคิดคติธรรมมงคลที่9การมีวินัยแล้วก็มีศีลมีธรรมก็ขออนุโมทนาดูเวลาหมดเวลา ขออนุโมทนาบุญกับผู้ใหญ่ใจดีถวายเวลาให้กับอาตมาภาพ30นาทีผู้อำนวยการโยมจิตประภัสพิรุณนายกสมาคมวิชาชีพวิทยุบุรีรัมย์และ ทีมงานสถานีวิทยุลำปางมาศ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์คอนโทรลโยมธนวัฒน์พันทองลาง ควบคุมอัดเสียงให้กับอาตมาภาพทุกวัน ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมผู้ฟัง จงมีสติปัญญารู้แจ้งแทงตลอดพรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐขอให้สมปรารถนา เจริญพร